แล้วในจังหวะนี้นะประเทศไทยบอกกูไม่ทนแล้วอย่าแซนด์วิชกูอย่างเงี้ยกูว่าน่าจะบันเทิงนะ เมื่อเร็วๆมานี้จริงๆก็คือเมื่อกี้แหละ เร็วพอไหมผมได้มีโอกาสดูข่าวหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าว้าว กำลังจะมีประเทศหนึ่งโดนคุมกำเนิดแน่ๆนั่นก็คือประเทศเขมรประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาจะแบบมีเมกะโปรเจกต์เพื่อขุดคลองเว้ยให้แบบเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางเรืออะไรประมาณนี้แต่ประเด็นคือมันจะต้องแบบมาออกทางนี้ไงเกาะฟูกวกอะไรประมาณนี้ซึ่งเกาะฟูกวกเนี่ย เป็นของเวียดนาม แล้วเวียดนามเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจที่กัมพูชาเนี่ยจะไปขุดคลองเว้ย ทำให้น้ำที่จะแบบไหลเข้าเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมีปัญหาเวียดนามก็เลยแบบกูสร้างถนนเชื่อมต่อเกาะฟูกวกแม่งเลย แล้วทีเนี้ยมันก็จะทำให้เรือกัมพูชาเนี่ยแทบจะออกไปไม่ได้เลยเกาะฟูกวกนะแทบจะอยู่ข้างหน้ากัมพูชาแต่กัมพูชาเนี่ยคือแบบมึงไม่มีปัญหาอะไรเลย ส่วนไทยเกาะกูดนี่อันนี้คือเส้นประเทศไทยประเทศไทยชัดเจน อยากจะได้จนตัวสั่นโอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม worldbox กันอีกเช่นเคยนะสำหรับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำการทดลองดูซิว่าถ้าไทยกัมพูชาเวียดนามเนี่ยมีปัญหากันในวงเล็บมีตัวปัญหาแค่ประเทศเดียวนั่นก็คือเขมรเวียดนามก็สร้างกำแพงกั้นเขมรกับเวียดนามประเทศไทยก็จะสร้างกำแพงกั้นเขมรกับไทย มันไม่รู้ตัวจริงๆเหรอ ว่าใครกำลังทำตัวเป็นปัญหาเนี่ยเวียดนามบอกกูรู้มาตั้งนานแล้วเอาแหละถ้าเกิดว่าเขมรทะเลาะกับไทยแล้วก็เวียดนามพร้อมๆกันเนี่ยทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆอ่ะจะให้ลาวอีกประเทศหนึ่งนะเหมือนว่าเขมรก็เคยแบบจะไปหาเรื่องลาวแต่แบบลาวรู้ทัน ส่วนประเทศกูแม่งใจดีเหลือเกินใจดีมากใจดีจนกูรู้สึกว่ากูเสียดายเงินที่แบบจ่ายภาษีแล้วเนี่ยพี่ก็ใจดีเกินเอาแหละสร้างแผนที่ประเทศไทยก่อนปึ๊บอันนี้จะเป็นภาคเหนือของไทยเนาะปึ๊บประมาณนี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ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 มาแล้วก็ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยบ้านะเหมือนจริงอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะหรือว่าชาติที่แล้วเนี่ยผมเป็นศิลปินวะผมกลับชาติมาเกิดเนี่ยประเทศไทยสร้างภูเขาปิดเอาไว้ก่อนปึ๊บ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 แล้วก็ต่อมาประเทศกัมพูชาจริงๆประเทศเขาเล็กกว่าประเทศเราอะเนี่ยเล็กกว่าเยอะเลยเอว่าทำไมแบบขยันเข้ามากินอาณาเขตประเทศกูจังให้ภูเขาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะรีบตีกันเกินไปต่อมาก็คือเวียดนามออกมาประมาณนี้เนาะแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ จริงๆแผนที่เวียดนามด้านบนเนี่ยมันจะขึ้นไปสูงกว่าตำแหน่งประเทศไทยนิดนึงแต่ว่ามีพื้นที่เท่านี้วาดได้แค่นี้มองให้เป็นเวียดนามแล้วกันประมาณนี้เอานะสวยอยู่ดูสิทุกคนนี่ช่างเป็นแผนที่ที่สวยงามเหลือเกินจากนั้นก็เติมความเขียวขจีเข้าไป โอเค เรียบร้อยนะไทยกัมพูชาเวียดนามกองทัพไทยเนี่ยจะอยู่อันดับที่25ของโลกส่วนเวียดนามจะอยู่อันดับที่23ของโลกส่วนมหาอำนาจชาติเขมรอันดับที่6เอ้ยไม่ใช่อันดับที่95เห็นตอนแรกเขาบอกว่าประเทศตัวเองอันดับที่6ไอเราก็ตกใจง่ายซะด้วยสิ <laughs> สงสัยต้องให้ไทยกับเวียดนามช่วยกันลุมแล้วแหละอันดับ6ของโลก
ในจินตนาการ
เอาแหละทหารไทยมีทั้งหมด 360,000 เอาไป360ส่วนเวียดนาม 600,000 บ้าบอ และกำลังพลสำรองอีก5ล้านแต่ผมจะให้แค่แบบทหารประจำการแล้วกัน 600,000 ก็เอาไป600ส่วนกองกำลังสำรองไทยมีแค่แบบ 220,000 ส่วนกัมพูชาไม่มีกองกำลังสำรองกัมพูชาจะมีทหารอยู่ที่ 220,000 ก็เอาไปเลย220อุ้ยเกินมาหน่อยอ่ะไม่เป็นไรและทีนี้ประเทศไทยเนี่ยจะมีเครื่องบินขับไล่72ลำเอาไปเลย7ลำเครื่องบินขับไล่ ผมให้เป็นฮอแล้วกันนะแต่ให้ทุกคนคิดว่าเนี่ยคือเครื่องบินขับไล่เพราะถ้าเกิดว่าผมให้เครื่องบินลำอื่นไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่โจมตีอ่ะก็เลยให้ฮอไปแล้วกัน7ลำ1 2 3 4 5 6 7นะส่วนชาติมหาอำนาจเขมรไม่มีเครื่องบินขับไล่ของไทยเนี่ยจะเป็นคิปเพนกับ F16 ส่วนเวียดนามจะมีทั้งหมด62ลำเอาไป6ลำ1 2 3 4 5 6รถถังประเทศไทยจะมี635คันณข้อมูลที่ผมหาได้นะไม่รู้ว่าปัจจุบันจะมีเท่าไหร่แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่ผมหาได้เนี่ยมันจะตรงเป๊ะหรือเปล่าเอาไปเลย6คันแล้วกันส่วนกัมพูชามีรถถัง644เอาไป6 1 2 3 4 5 6เวียดนามจะมี 1,500 บ้าไปแล้วเยอะมากเอาไป15คันประเทศไทยจะมียานเกาะลำเลียงพล 16,000 เอาไป16คันละกันกัมพูชาจะมี 3,600 ก็เอาไป3คันเวียดนามจะมี 2,500 ก็เอาไป2คันปืนใหญ่ลากจูงปืนใหญ่ลากจูงก็ปืนใหญ่อโยธยาแหละประเทศไทยจะมี589ก็เอาไป5บ้อง1 2 3 4 5กัมพูชาจะมี430เอาไป4เวียดนามจะมีปืนใหญ่ลากจูง 1,900 โอ้โหเอาไป19เลยดูจากความหนาแน่นเนี่ยประเทศไทยประมาณนี้กัมพูชาประเทศชาติมหาอำนาจประมาณเท่านี้ เวียดนามแทบจะเต็มประเทศแล้วเนี่ยเราแม่งชาติมหาอำนาจอย่างเขมรเนี่ยโอ้โหท้าตีกับไทยแล้วก็เวียดนาม ดีนะลาวไม่มาด้วยอ่ะ <laughs> คือมึงเป็นชาติมหาอำนาจมากเรือรบประเทศไทยจะมี13ลำกัมพูชา0เวียดนาม9แต่ประเด็นคือผมใส่เรือเข้ามาไม่ได้เว้ยส่วนเรือดำน้ำประเทศไทยตอนนี้ไม่มีนะ มีแต่แผนจัดซื้อสรุปได้หรือยังเนี่ยกัมพูชาก็ไม่มีส่วนเวียดนามมีเรือดำน้ำ6ลำโอเคอะลุยเลยจะเห็นว่าแต่ละประเทศก็ ยังไม่ได้ทำอะไรกันนะยังไม่ได้มีสงครามเอ๊ะเพื่อความสมจริงสร้างเกาะกูดแล้วก็สร้างเกาะฟูกวกด้วยดีกว่าเกาะฟูกวกจะอยู่แถวประมาณตรงเนี้ยแทบจะอยู่ข้างหน้าประเทศตัวเองแต่ไม่มีปัญหานะมามีปัญหากับเกาะกูดประเทศกู เกาะกูดประเทศกูอยู่ตรงไหนวะไอเราก็วาดแผนที่เสมือนจริงซะด้วยสิ ประมาณแถวๆนี้มั้งเกาะกูดจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแบบทำถนนปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ยกูว่าน่าจะบันเทิงนะ <laughs> ประมาณนี้ปุ๊บจากเกาะกูดไปเที่ยวเกาะฟูกวกแล้วก็แบบไปเที่ยวเวียดนามเป็นแบบการขนส่งแบบค้าขายอะไรประมาณเนี้ยลดต้นทุนทางเรือ มึงกวนกูมากูก็กวนมึงกลับเดี๋ยวรอให้ประเทศไทยแล้วก็เวียดนามเนี่ยสร้างท่าเรือแล้วกันถ้าสร้างท่าเรือเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเรือไปเติมให้เว้ยซึ่งในจังหวะนี้นั้นเอ๊ะเขมรมาทำไมอย่ามาใกล้นะฉันกลัวเดี๋ยวฉันก็ซัดจรวดใส่พวกแกหรอก ฉันยิ่งหวาดระแวงอยู่เร่ง speed หน่อยแล้วกันคูณ5ไปเลยปั๊บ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 สำหรับตอนนี้นะประเทศไทยเนี่ยก็ได้สร้างอนุสาวรีย์ไม่มีประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประเทศไทยเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยประเทศไทยสยามเมืองยิ้มเมืองม้าอารีประเทศกูยิ้มแล้วยิ้มอีกแล้วในจังหวะนี้นะประเทศไทยบอกกูไม่ทนแล้วประชาชนในประเทศกูด่าเยอะเหลือเกินจังหวะนี้ขอเปิดใส่เขมรนัวนัวเขมรบอกแล้วยังไงว่าไอ้ไทยมึงปล่อยให้กูได้ฟื้นฟูประเทศชาติมึงนั่นแหละที่จะต้องย่อยยับนะและในจังหวะนี้เวียดนามบอกกูไม่รู้กูไม่เกี่ยวขอดูเพื่อนใส่เดียวก่อนละกัน และในจังหวะนี้เวียดนามบอกเวียดนามจะไม่ทน เขมรบอกอะไรกูผิดอะไรทำไมกูต้องโดนแซนด์วิชขนาดนี้ทำไมต้องมาลุมกูด้วยอย่าแซนด์วิชกูกูก็แค่สร้างคลองที่แบบจะทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนและเรียบร้อยละเขมรจบไปอย่างไว <laughs> ตอนนี้กด Sonic Speed มาเรียบร้อยนะและในจังหวะนี้นะประเทศไทยมีประชากร16คนแล้วส่วนภาคใต้36คนประเทศไทยนี่มีแต่ปัญหาเนาะปัญหารอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคอีสานปัญหาคนในชาติทะเลาะกันเฮ้อมีแต่ปัญหาเนี่ยเอาจริงๆถ้าเราไม่ทะเลาะกันเนี่ยผมว่าพวกเราเนี่ยน่าจะแบบไปไกลแล้วนะเว้ยดูอย่างแบบเอาแล้วในจังหวะนี้นะ เกิดอะไรขึ้นเอาอะไรมาด่าเวียดนามโดนอะไรไปเวียดนามแบบโดนนิวเคลียร์บ้าน่ะใครยิงวะภาคใต้ได้ประกาศสงครามกับเวียดนามโอ้ my god จะพูดว่าอะไรวะคือจะบอกว่าอย่างเวียดนามปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมใช่ไหมประเทศไทยก็ประชาธิปไตย แต่ว่าตอนนี้แบบเอาต้มๆอีกแล้ว <laughs> ประเทศไทยประกาศสงครามกับเวียดนามแล้วจังหวะนี้นะเหมือนว่าระเบิดจะลงที่แบบเขมรเก่าเอาเรื่องกันจังวะเอา เดี๋ยวนะส่งทหารมาแบบสู้รบกันตรงนี้ไว้ก็ดีประชาชนจะได้แบบไม่ต้องเดือดร้อนนะและในจังหวะนี้เหมือนว่าเวียดนามจะเหลือ100กว่าคนนะประเทศไทย400กว่าคนภาคใต้200กว่าคนแล้วเนี่ยเฮ้ยจะพูดอะไรวะคือจะบอกว่าตอนเวียดนามมีปัญหากับเขมรเนี่ยเวียดนามก็แบบสร้างถนนเนี่ยแบบปิดคลองไว้แบบเอาจริงเอาจังกับเขมรมากเลยตอนเกาโอ้ยมึงก็ยิงนิวเคลียร์กันจังวะเฮ้ย เฮ้ยตายตายตายยังไงวะเนี่ยโอ้ยเวียดนามเหลือ14คนแล้วเรียบร้อยนะเวียดนามจบสิ้นแล้วละใครเนี่ยใครมาอีไทยหรือเปล่าไม่รู้ว่าอีไทยหรือเปล่าเนี่ยมองไม่ทันเหมือนกันเวียดนามล่มสลาย <laughs> ตอนนี้เหลือแค่ไทยกับภาคใต้นะแล้วก็ตอนเกาหลีแบบมันมีปัญหาสแกมเมอร์กับเขมรใช่ไหมเกาหลีก็แบบเอาจริงเอาจังอะเอาจริงเอาจังกับเขมรมากเลยที่จะสื่อก็คือไม่เกี่ยวกับระบอบการปกครองหรอกไม่ว่ามึงจะเป็นประชาธิปไตยหรือแบบสังคมนิยมคือถ้ามันจะเอาจริงมันก็เอาจริงได้เว้ยไม่เหมือนกับ ปัจจุบันเนี่ยที่แบบประเทศไทยอะไรก็แบบยอมใจดีมาอารีและจังหวะนี้นะเหมือนว่าประเทศไทยจะเริ่มแก้ปัญหาชายแดนใต้ได้เรียบร้อยภาคใต้ตอนนี้เหลือ2คน4คน3คนละเรียบร้อยนะประเทศไทยฟื้นคืนชีพจากเห็บหมาตัวที่1สู่เสือแห่งเอเชีย เย้ เลิกเป็นเห็บหมาสักทีดีใจที่จะบอกก็คือถ้าเกิดว่าแบบประชาชนในประเทศเราแบบเข้มแข็งเนี้ยไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี้ยเราก็จะแบบมีนักการเมืองดีๆเข้าไปทำให้ประเทศเราเนี่ยใสสะอาดและเจริญสักที <laughs> ไม่ใช่ที่เป็นอยู่อย่างปัจจุบันดูข่าวในปัจจุบันสิมันใช่ไหมก่อนจะจากอยากจะฝากเอาไว้ว่าการเมืองดีอยู่ที่มือเราเอาคนดีๆมาบริหารประเทศสักทีจะได้หลุดพ้นจากคำว่าประเทศกำลังพัฒนาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Cause you think I stole your weekends, no, oh. So you make up shitty reasons for wanting out. See, I'm not even mad, boy, but I'm confused. Shouldn't you be keeping me at 10 when you're two? I can't help but feel sympathetic, I do. You think you're bad, boy, but I feel.